นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถ่ายภาพนิ่งไว้นะเด้อ กล้องบ่ กายกัมมัง ว่าตาม
ฟิลเตอร์ไอจี
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้เคยล่วงเกิน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ต่อองค์ปู่พญานาคราช ปู่ฤาษี แม่ย่านาคี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าเบิง เจ้าทุ่งเจ้าท่า ลุกขเทวา ภูมิเทวา อากาศเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมาลาโทษ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการขอขมากรรม ในวันนี้ ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ลูกหลาน บริวาร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญกุศลอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายบูชา แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอจงมีบารมี สูงส่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอำนาจ
คนไม่ได้หนุ่งเสื้อ
แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สมบัติอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะพึงได้พึงมี จะพึงได้รับ ขอจงได้สำเร็จ ขอจงเมตตา ประทานให้ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อได้มาสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมี ในภพชาตินี้ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิที่เหลือก็อธิษฐานเอาเด้อ ตามกำลังจิตกำลังใจของเราที่จะว่าเอาให้มีสติมีปัญญา ปู่พญานาคนาคานาคี ปู่ฤาษีก็ดี ขอจงเมตตาประทานพรให้สำเร็จสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกัลยายะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเตหัสสะปสิทธิเตลาโภมหาภูโคมหาเตโช มหาปุญโญมหาปัญโยปิโยนาคะปิโยนาคะมังกระเทวะอินทขันธปริตังปิยังมะมะนะชาลีตี สาธุมาอสังมาอสังมาจิเป่าสังให้
ปักเลยบ่
อสังมาดู
หอยสังนะ
ยกมือเลย
ไปแล้วนะ ร้อนมากเลยอ่ะ
สำเร็จเด้อ มาบัดนี้ไปอาบน้ำบัดนี้
เอาพูดเซ็กซี่แล้วก็
นั่งหันหน้าไปพุ่นบัด
นู่นนั่งตรงนี้
เอานั่งหันหน้าไป
หันหน้าไปพุ่น เอาเก้าอี้ไหน เจ้าเรียนหนี
นั่งเรียงกันสวยๆ น้องนายย่ามาเอานี่ลง
น้อง
เด็กๆลุกก่อน เอาตั้งตรงนี้สวยๆ
นั่งบ่เอานั่งบ่
เอานั่งตั้ง เอามันต่อนี่ไปนี่ เอาเด็กเด็กมานั่งกองฟาง
เด็กน้อยมานั่งพี่
ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ย่ายับไปอีก
ยับขึ้นมาพี่
เอาพ่อใหญ่ได้ละพ่อใหญ่น้ำ
หงาย หงายท้องด้วยยายเด้อ
ย่ายับมา
ก็ยังว่าอย่าถ่ายใส่
ยาย ยับมาพี่ติดติดเด้ ยับมาติดติด
เออเอามาต่อ
เออ
เด้เอาเก้าอี้มาทั้งปี เอานั่งหันละเอานั่งเก้าอี้เลย เอา
ไม่ต้อง ถอดก็ได้ไม่ต้องก็ได้
อันดาถ่ายรูปไป ถ่ายรูปให้พูดนะ
ต่อยโคกให้คน
ถ่ายเลย
ใหญ่หัวนะ
จะต้องลงทุกข์ให้ดอก
พูดนะ
ใหญ่หัวรอเฮาล่ะเฮ้ย
อันใดจะมาถ่ายทั้งงาเด้อ
ฮะ
จะมาถ่ายทั้งงาดูหลาย
เป็นยัง sexy lady
ไปเต้นแล้วเป็นยังไง
พูนนั่งผล
มาแล้วบ่
ย่ามาแล้วเข้าเซเว่น บรู้
มานั่งพี่
เปียกๆไปเข้าเซเว่น
ไม่ได้ยืนดอกมานั่ง
ใช่แม่ข้าไปซื้อให้
สิฮดเลยเนี่ย
บ่ได้ได้ยามันเห็นยาอีก
สิหัว
ท้ายรถท้ายรถจำบ่ได้ดอก
งานหนาประโยชน์
สัญญาณเซ็กซี่
Sexy lady
ก็สิฮ้อนแล้วเนาะตากแดด
เฮ้ยเก็บกระเป๋าไว้เอาเดี๋ยวเด้อนะ เงินล้าน
มาแล้วบ่
กำลังมา
ยิ้มหน่อย
แล้วนั่งเก้าอี้นี่ล่ะ
ย้ำมาดิ
นี่มานั่งเก้าอี้
เดี๋ยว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 
สามนิ้วพอแล้ว <laughs> มันได้คือแล้ว
หนึ่ง
เอาท้ายแล้วบ่เอาปนมมือมาเนี่ยปนมมือเร็วๆ ในบุ้งนี่แหละในบุ้ง
หันหน้ามาแน่
เอาเดี๋ยวสิสวดให้ได้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดอาบน้ำมนต์มื้อนี้ โชคดี
แม่ก็ยังนั่ง
น้ำบัวบริสุทธิ์เด็กก็ บริสุทธิ์ผ่องใส แห่งจิตแห่งใจ
มือหน้าเด็ก
ถึงจะมีความซุกซนแต่มีความบริสุทธิ์ในจิตในใจ คิดอย่างไรก็คิดไปอย่างนั้น ไม่เหมือนคนเฒ่าคนแก่เนี่ย สะสมมาเนี่ย วันนี้ล่างเอาถ่ายรูปเด้อ
ใช่ไม่ได้ จัดไป
เอาแม่ม่านบ่อาบบ่
อาบแต่หัว
เอาไปอาบเบิดแล้วเนาะนั่ง
บ่ได้เอาผ้ามาเปลี่ยน
นี่ผ้าก็มี
อาบรถ
อาบเบิดทุกรถเจ้าเนี่ย
ปาเล่นสงกรานต์เนาะ
เอา
<laughs>
ได้วันนี้ได้สวดๆเลย
อ๋ออาบเลยครับ
นั่งอ่ะนั่งแม่ย่าก็นั่งอ่ะนะ นั่งนั่ง
นั่ง
ครับ
นั่งรถ
ว่ายับคือดีเนี่ยเก้าอี้ยับไปทางไหนยังไง
เดือนหน้ามันใกล้โพด
คนบ่ล้ม
ยางบหลวมโอ
บ่ล้มพุ่น
เอาพ่อใหญ่ขึ้นไปอีก
เห็นจ้ะ
มาลุงก็ได้
นกเลย
นั่งขาหัก
เออ ยกเลย
เอาพ่อบาน
การตรงเราขามัน
อะไรมาบัดนี้เอา
นั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งสวย
พนมมือได้บัดนี้ได้
กูก็นั่งสวยมาได้ละบง
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาครูอาจารยบูชาบิดามารดาบูชาเทวาพรหมาอิน
บอกเล็กน้อย
เหี้ยเดือนหงายครับ
ทานาคาบูชา พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเตธัมมังปสิทธิเตสังฆังปสิทธิเตพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยายตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิคันธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิพระวันตุเตสัพเตลาโภมหาโภโคมหา
ก็ถ่ายไกลวะ
มันจะเห็นทุกคน
เตโชมหาปุญโญมหาปัญโยปิโยนาคะปิโยนาคะปิโยนาคะขันธปริตังปิยังมนะคาลีติ
เอาเต็มจอกันนี่เนี่ย
สัมมาพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเทโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันตวาสัพเพเตตุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา
แค่ว่า
ทุกขโลกมยาเวลาโสกาสันตุจุปันตวาเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาภังสุต
งาม
ยีภกยังขังปรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะ
เดียว
โยจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัมเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโส ทีภวันตุเต
ตายได้วง
หลายๆมันได้บอกว่าเกิดมาเนี่ย
ครับ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวันชัยเยสัพพนังสัพพลาภังพวันตุเตลาคันตุสุรักขันตุสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายนิวันชัยเย ครับ อ้าว
เปียกค่ะเปียกบ่
ถูขี้ไข่ไปไงนั่น
อาบแล้ว
นี่
อาบแล้วแรงรูด
สบู่มา
สาธุเด้อ
น้องงานไปเอากระเป๋าสีแดงที่ท้ายรถมาเนี่ย
ถ่ายเก็บ ระลึกไว้อาจารย์เนาะ
สั้นละ น้ำไม่อาย สุขภาพแข็งแรงเราสั้นเหรอคุณ
เนี่ยเสาหอยนี่ไหม นี่ เอาแชมพูมา
เอาไว้
อาบน้ำให้ลูกบ่
อนุโมทนาบุญเทวดาอนุโมทนาบุญน้ำเด้อ เทวดาก็ดีพญานาคก็ดี สะผมเลย
สาผมให้เลยยายถูกขี้ไข่
อากาสถาจะภุมมทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุสาสนังอากาศสถาจะภุมมทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุปานิโนอากาศสถาจะภุมมทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังลาคันตุโน สัทธากาสถาจะภุมวทาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุโสทิงคาชันตุเทวตากตา สาธุ
ล่างให้ร้อน
ครับผมเลยนี่เดี๋ยว
ไปหรอ
รูปเลย
สัญญาณกินหัวไม่รู้
รูปเลย
น้ำเข้มมันกัด
ไข่ออกดีเด้น้ำเข้มนี่
ทะเล
เอาน้ำทะเลเนาะ ไม่ต้องไปถึงทะเลป่ะ
อยู่ใกล้ๆนะ
เข้มกว่าทะเลอีก
ไม่ต้องไปถึงทะเลก็ได้อาบน้ำทะเลนี่
วันนี้ผมก็ได้ถ่ายคลิปไว้เก็บบันทึกไว้นะอาจารย์เนาะ ย่ำเฮา
ได้ที่เฮ็ดเป็นถังไว้ ให้ลงแซ่เลยแบบนี้
แต่ผมจะแคบไปลงนั่นกลุ่มให้ดอกครับ
แซ่น้ำทะเลเลย พามาบ่ล่ะ เสียพามาบ่ เปลี่ยนคนละได้บ่ ได้ง่ายแล้วเราไปเปลี่ยนไป
ว่าเดี๋ยวอีกแล้ว
เปลี่ยน
นั่งกันรอดเด้อ
เอาสองสามคนเปียกเลย
เอามาอยู่
นั่งอยู่นี่ก็อาบแล้ว
บ่พอใจโดนที่ห่วยหมดแล้วไป อ๋อครับขอฝากติดตามด้วยครับ YouTube เป็นกำลังใจให้กัน ตลอดไป คลิปหน้า เจอกัน
หัวเห่าอีกค่ะ
เปลี่ยนชุดออกไปปั้นออกแล้ว
มีชุดมาฟ้า
นี่ผ่าเส้นนี่ผ่าเปลี่ยน ผ่าเส้น
ให้มาดูมา
ปั้นอยู่บ่
บ่มีดอกผม มันเป็นตุ่มขั้น ไตคนว่ามันไต มาได้ใส่สิมาได้ใส่ น้อยมาน้ำหมอนน้ำ น้ำมันลิตรแล้ว
แล้วมันเป็นอันนั้นที่สุด
ขั้น บ่มีนี่ โอ้ยมันเป็นตุ่มเป็นอันนั้น
อาจารย์ครับ อันพูดไม่ผมนะครับ
เอาสา
ขอให้ฝากติดตามยัง
สาธุเด้ออาโมทนาบุญนำ Prawit ที่ทำการ ไลฟ์สดก็ดีลงทาง YouTube ก็ดีฝากติดตาม
ครับ
กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจในการทำหน้าที่
กด กดกระลิ่ง
กดกระดิ่งด้วยอนุโมทนาบุญสาธุ จากอาสมนะ
สาธุครับ ครับ
นี่ของเราบ่ออกอุ้ยออก
คลิป
ไปละ
เปลี่ยน หนึ่งสอง พอแล้วมั้งวิทย์
เห็นครับ
จะไหม
โมทนาบุญสาธุเด้อ
ครับ
แม่เลี้ยงเกิดเกิดกัน No
นั่งให้ก่อนบ่ นั่งออกให้ก่อนบ่ส่งออกให้ก่อน
นั่งแล้วมันสิลุกง่าย
เดี๋ยว
เปลี่ยนทำไมอะเดี๋ยวมันก็แห้งไง
ดอกบัวดิ
โอ้ยยังจะอาบอีกอยู่บ่ลูกล่าเอ้ยใจละ
เดี๋ยวจัดให้
บัว
เอาไหม
มันชะเลย
เออจัดการเลยนะ
พูด
พอแล้วมันจะเป็นไข่
แห้งเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ไปนั่งตักลม
อืม